สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่จ๋าชาแนลเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ คือ วิธีกำจัดไฝ หูดติ่งเนื้อ ตาปลา อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะคะ หาได้ ง่ายๆเลยก็คือสบู่ก้อน ใช้สบู่ก้อนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ปูนแดง น้ำเปล่า ไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมีช้อน มีฝาขวด เอาไว้ใส่ ปูนแดงแล้วก็ สบู่ นะคะ ผสมกัน เรามาทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว ตักปูนแดงลงไปในภาชนะก่อนเลย ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ แต้มนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แม่จ๋าใช้แค่นี้ หลังจากนั้นเราก็ขูดสบู่ลงไป ใช้มีดใช้ อะไรก็ได้นะคะ ในอัตราส่วนที่เท่ากันกับปูนแดงนะคะ ใส่ปูนแดงแค่ไหนก็ใส่สบู่แค่นั้น สบู่นี่ต้องเป็นสบู่ก้อนนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ พอแล้ว หลังจากนั้นก็ ผสมให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่านิดหน่อย แต่ว่าอย่าให้เหลวนะคะ เวลาเรามาทามันจะได้ไม่ไหล คนให้เข้ากันดีนะคะ คนสบู่กับปูนขาวกับปูนแดงให้เข้ากันดีนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อย แต่ว่าไม่ให้เละนะคะ ให้แบบ เนื้อได้เนื้อประมาณนี้ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาแต้มกันเลย วิธีทำนะคะก็ ใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะ นี่ ป้ายยาแล้วก็ เอามาแต้ม ตรงจุดที่เป็นไฝของเรา แต้มดีๆนะทุกคน แต้มเฉพาะจุดที่เป็น ไฝเป็นขี้แมงวันของเรานะคะ นี่ แต้มทิ้งไว้ แต้มไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะทุกคน ใช้ทิชชู่นะคะเช็ดปูนออกนะคะ จะรู้สึกแสบนะทุกคน แสบนิดหน่อย ใช้ทิชชู่หรือว่า สำลีเช็ดออกนะคะ แล้วเราก็แต้มอีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้เราจะแต้ม ทิ้งไว้ 30 นาทีเลย แต้มทิ้งไว้ 30 นาที หลังจากนั้นเราก็เช็ดออกแล้วก็ ปล่อยเลยนะคะ เราก็แต้มยาไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือรอบที่2นะคะ แต้มยาไว้อย่างนี้ 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ อาบน้ำอะไรได้ปกตินะคะ ข้อห้ามก็คือห้ามแกะห้ามเกานะคะ ให้เขา หลุดไปเองนะคะ อีกประมาณ 1 อาทิตย์เขาก็จะหลุดไปเองนะคะ วิธีนี้แม่จ๋าใช้มาหลายครั้งแล้ว ใช้ได้ เห็นผลจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ 1 อาทิตย์ว่าจะเป็นยังไงนะคะ 7 วันผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไฝหลุดหรือยัง นี่ไฝหลุดออกไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขายังเหลือรอยแผลนิดหน่อย ต้องรอให้เขาตกสะเก็ด ต้องผ่านไปอีกสัก 5 วันนะคะ นี่ตรงแขนแม่จ๋าแต่ก่อนก็ เคยทำ มาแล้ว นี่ เขาก็จะเหลือแค่รอยแผลเป็นนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ บางคนก็ใช้พวก ครีมที่มันลบริ้วรอย ลบรอยแผลเป็นนะคะ ก็จะช่วยได้ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ